เฮ้ยเพื่อนกูอีกคนนึงอยู่ไหนอะเพื่อนกูอีกคนนึงอยู่ไหนโอ้ไม่เอา สวัสดีครับตอนนี้กลับมาอยู่ในเกม Roblox อีกแล้วนะครับผมสวัสดีครับ <laughs> โอเคกลับมาอยู่ในเกม Roblox อีกแล้วอ่ะ Roblox ต่อไปเรื่อยๆกูรักที่สุดเลย Roblox โอเคเกมนี้เป็นเกมที่ชื่อว่าเอ่อชื่อว่าอะไรนะกูลืม <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ Scan Test Demo นะครับผมเป็นเกมที่เออเป็นแนวแบบว่าพ่นจุดเพื่อหาสิ่งรอบตัว <laughs> ใครจะเข้าใจบ้างวะในที่กูพูดเนี่ยโอเคเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเล่นให้ดูแล้วกันจะได้รู้กูพูดที่อะไรเนี่ยก็คืออ่าอันนี้เป็นเกมที่แบบว่าเออแบบกดพ่นไปแล้วเป็นจุดๆๆ <laughs> แล้วทุกคนจะรู้ว่ากูไปถึงอะไรโอเคอ่ะเอาง่ายๆคือนี่เริ่มจากอันอันด้านซ้ายก่อนอ่ะเขาบอกว่า welcome to เข้ามาที่นี่นะอ่ะเข้าเข้ามาในเกมนี้นะโอเคเอ่อ enjoy กับเกมนี้ให้เต็มที่นะเกมนี้อยู่ในการเอ่ออยู่ในช่วง demo ก็ได้เล่นไปเฮีย <laughs> โอเคอ่ะเข้ามาปุ๊บอ่ะนี่อันนี้มีกดบอกคลิกซ้ายก็จะแกะสแกนเป็นเส้นกด Q เพื่อเป็นแบบ random มันก็จะหมุนไปทั่วๆแหละมั้งกด R ก็จะเป็นสแกนแบบวงกลมเกลียวนะเอาต่อไปตัว T อ่ะกดตัว T จะเป็นสแกนแบบ freehand เหรอ freehand เหรอวาดรูปเหรอโอเคอ่ะเป็นว่าลองกดคลิกซ้ายก่อนนะกดคลิกซ้ายก็จะเป็นอืมเดี๋ยวก่อน <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจผมได้ดีมากเลยล่ะ <laughs> ขอบคุณมากครับผม <laughs> ขอบคุณครับผมกลับมาต่อเรื่องของเราดีกว่าเอ้านี่นะกดคลิกซ้ายก่อนเริ่มกดคลิกซ้ายโอเค <laughs> เนี่ยแหละนะที่ผมหมายถึงอ่านี่งงว่าที่หมายถึงอะไรก็คือนี่แหละหมายถึงอย่างนี้แหละที่กูจะหมายถึงอ่ะกดคลิกซ้ายก็จะเป็นสแกนแบบ นี่ผมเห็นในเห็นใน TikTok เขาเล่นกันอะใน TikTok อะใน TikTok อะ <laughs> นี่สแกนเป็นแบบว่าเฮ้ยเราก็รู้แล้วมันเป็นห้องอะนะอันนี้คือกดคลิกซ้ายแล้วจะสแกนเป็นเส้นอย่างนี้ยิ่งกดมันก็ยิ่งละเอียดเพิ่มขึ้นอ่ะกด Q จะเป็นสแกนแบบ random แม่งยิงไปทุกที่ทุกทาง <laughs> ก็คือ random นะก็มองเห็นแบบคร่าวๆนะแต่จะใช้เวลานานหน่อยแต่กดสู้กดตรงๆไปเลยดีกว่าเนี่ยโอ้โหแม่งสแกนแบบครบถ้วนมากครบถ้วนกระบวนความ <laughs> กด R จะเป็นวงกลมเกลียวงั้นหรืออ่ะไหนลองดูซิเป็นยังไงวงกลมเกลียวนี่ไงโอเค <laughs> โอเคกูเข้าใจแล้วกูเข้าใจแล้วก็เป็นวงกลมเลยเนี่ยโอ้ว้าวเอาส่วนตัว T โอ้โหเอาเอามันหายไปเลยเว้ยอ่ะกดตัว T ก็จะเป็นแบบโอ้โหแบบจิ้มเป็นมือเลยวะ เป็นแบบวาดรูปเข้าไปได้เลยอ่ะเดี๋ยวก่อนนะขอเช็คก่อนมีเพื่อนเล่นอยู่ไหมเนี่ย เฮ้ยไอ้ที่มีคนอยู่ในห้องด้วยเหรอ <laughs> กูนึกว่าเป็นเกมได้คนเดียวนะเนี่ยเฮ้ย กูมีสิทธิ์ไปเจอมันปะเนี่ย <laughs> กูมีสิทธิ์ไปเจอเพื่อนปะเนี่ยเฮ้ยอาจจะมีหรือเปล่าฮัลโหล แต่ที่ดูมาเหมือนเขาบอกว่าจะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะน่ากลัวหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้นะโอเคแต่เล่นไปก่อนเออเมื่อกี้มีอะไรบ้างนะอย่าลืมกดใช้กดตัว Q ตัว Q เป็น random โอเคกด R เป็นวงกลมอ่ะฮะแต่ที่ดูตอนนี้นะเหมือนแบบทางเลี้ยวซ้ายจะเลี้ยวได้นะเลี้ยวขวาก็เลี้ยวได้เหมือนกันโอ้โหมึงสแกนไกลอยู่นะ <laughs> สแกนละเอียดอยู่นะซ้ายไปได้ขวาก็ไปดีโอเคสแกนขวาเช็คดูหน่อยซิขวาเหมือนจะตัน อุ้ยเฮียไม่ตัน <laughs> ไม่ตันโอเคซ้ายก่อนเช็คซ้ายก่อนซ้ายก็ ไม่ตันทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเย็ดเข้ <laughs> นี่มันอะไรกันนี่มันจะพากูไปเจอกับอะไร โอ้ my god โอ้ว้าว โอ้โหแล้วเสียงสแกนแบบ surround นี่ surround นะเช็คหน่อยขอเช็คก่อน ขอเช็คก่อนก็คือไม่เข้าใจนะแล้วถ้าเกิดมันจะมีผีมันจะโผล่มาเป็นแบบไหนก็ อย่าอย่าวิ่งไล่แล้วกันนะกูไม่รู้ทางกูวิ่งชนหัวแตก <laughs> วิ่งชนหัวแตกนะโอ้โหแล้วอย่างมืดเลยขอแบบกว้างๆก่อนได้ไหม กว้างๆก่อนนะอ่ะกูกด random แม่งเลย <laughs> เอาดิเอาเอาให้ทั่วเลยเอาให้ทั่วเลยเอา เอามาดิเอา โอ้โหเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยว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  โอ้เยอะเกิน โอ้เป็นห้องเลย ห้องอย่างกว้างเลย เชี่ย ไอ้เชี่ยกูจะรู้ไหมเนี่ยกูต้องไปไหนอะ ฮัลโหลอ่ะเราเรามาสแกนด้านขวาดูก่อนนะด้านขวาจะมีอะไรแต่สแกนห่างๆหน่อยก็ดี <laughs> กูกลัวผีกูกลัวอะไรอะไรสูงๆนั่นน่ะนั่นคืออะไรเอ่ยเนี่ยไอเนี่ยคืออะไร ขอสแกนประมาณนี้ได้ไหม อ๋อเป็นกำแพง <laughs> โอเคเป็นกำแพงกำแพงโอเคโอเคอ่ะอ่ะสักประมาณตรงนี้อ่ะตรงนี้นะตรงนี้นะปื๊ว ว้าวกูเสียวจังวะ เสียวจังวะอ่ะใช้ไอใช้เป็นวงกลมหน่อยดิวงกลมอยู่ไหนวะเนี่ยวงกลมเอาวงกลมหน่อยวงกลมหน่อยวงกลมหน่อยขอวงกลมหน่อย โอเคไม่เข้าใจไม่เข้าใจเฮียอะไรเลยคือเฮียอะไรก็ไม่รู้กูขอลองสแกนข้างในหน่อยดิ เฮ้ยแต่มันมืดขนาดนั้นน่ะ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวมันมันลึกขนาดนี้เลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยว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  เอ้ยไม่กูดโอ้ โอ้เย็ดเค แล้วนั่นอะไร ไอ้นั่นคืออะไรเอ่ยอุ้ยเขียนชื่อได้ด้วยดิ เฮ้ย โอ้ผมผมชื่อว่าผมชื่อว่าบอสนะครับทุกคนนะโอเคนี่ฮะ ผมชื่อว่าบอสนะครับผมโอเคจำจำชื่อผมไว้นะผมชื่อบอสด้วยเออ โคตรเท่เลยวะเออเรามาเคลียร์กันไอ้นี่ก่อนไอ้นี่คืออะไร <laughs> คืออะไรเอ่ย อุ้ยคืออะไร มันเป็นเหมือนจะเป็นโต๊ะหรือเปล่านะโต๊ะหรืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ ขอสแกนดูก่อน อุ้ย เหมือนเป็นไอ้นี่เลยเออเขาเรียกอะไรเหมือนกูต้องเรียกภาษาไทยว่า <laughs> เออบังบังเกอร์ว่ามันคือบังเกอร์ที่เป็นเป็นที่กั้นเป็นที่มันเป็นปูนอ่ะสแกนให้ครบหน่อยดิอุ้ยเดี๋ยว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  ฮะ เฮ้ยอะไร เมื่อกี้เหมือนกูเจออะไรบางอย่างเลยใช่ไหมเนี่ยฮัลโหล เฮีย เฮ้ย เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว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  พอแล้ว โอ้โห โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวมึงเตะกูแล้วไม่ใช่เหรอมึงเตะกูแล้วนี่มึงเตะกูแล้วนี่เฮ้ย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 วิ่ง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 นั่นตัวอะไรว้าวว้าว ว้าว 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 อย่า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  อย่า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  อะไรตามหลังกูอย่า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 ห้ามนะ ห้ามนะกูยีตาไม่ไหวนะกูยีตาที่สุดในโลกเออ กูกลัวเกมผีไม่เอาไม่เอาไม่เอากูวิ่งอยู่แล้วกู run run away run away from shit นี่โอ้กูไปแล้ว this map is shit นะ อะไรตามมากูไม่รู้เฮ้ย เฮ้ย อย่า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 แล้วทำไมมันถึงซ่าทำไมเสียงถึงซ่าอย่านะอย่านะ อย่าแค่กูอยู่ไหนเนี่ย กูไปไหนแล้วก็ไม่รู้ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย โอ้ โอ้โหกูอยู่ไหนแล้วเนี่ยมันคือเหี้ยอะไรเนี่ยกูอยู่ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้โอ้ชิดมุมแล้ว ขอเบรกก่อนขอเบรกก่อนเบรกเบรกได้ปะวะไอ้ขี้มันเบรกไม่ได้อ้า เฮ้ยเพื่อนกูอีกคนนึงอยู่ไหนอะเพื่อนกูอีกคนนึงอยู่ไหนโอ้ไม่เอา อ้า ว้าย อุ้ย อะไรอะ error เออ error error เอากดคลิกแล้วกูกดคลิกแล้วอุ้ย เอาจบเอาจบเลยเหรอเตะเตะกูจริงๆใช่ไหมเตะกูเตะเอากูหายไปเลยอุ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่กูกลับเข้ามาในเกมเลยนะเฮ้ย คือคือกูยังงงอยู่คือเมื่อกี้มันจบแล้วใช่ไหมมันเป็น demo เนาะแต่มันก็น่ากลัวอยู่เนาะ <laughs> มันก็น่ากลัวอยู่เนาะเฮ้ยเหี้ยพ่อตกใจเส้น <laughs> จุดจุดโอเคโอเคก็ <laughs> เฮ้ยทำไมมันน่ากลัวจังวะโอ้มันโคตรน่ากลัวเลยเว้ยโอ้จิตใจกูแตกสลายไปแล้วฮะมู <laughs> เฮ้ยไอ้เหี้ยมันโผล่เป็นตัวแดงๆเลยฮัลโหลอู้อย่างน่ากลัวเลย เชี่ย เกินเกินเกิน เกิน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 โอเคก็เป็นเกมสั้นๆนะนะเป็นเกมสั้นๆตอนนี้ช่วง demo นะเล่นเท่าไหร่ก็ได้คงจะเหมือนเดิมนะน่าจะเจอแบบนั้นแหละนะก็ก็กูไม่เล่นละ <laughs> กูไม่เล่นละไอ้เหี้ยแม่งน่ากลัวไม่เอาไม่เอาขออุ้ยไอ้เหี้ยไม่ชิดมุมไอ้เหี้ยกูทะลุไปไหนเนี่ย <laughs> ขอยืนตรงนี้แล้วกันขอยืนตรงนี้แล้วกันโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้คลิปนี้คลิปสั้นมากๆเลยอ่ะ <laughs> คลิปสั้นมากๆเลยผมขอโทษด้วยโอเคก็เพื่อเป็นคอนเทนต์เล็กๆน้อยๆนะคลิปต่อไปเป็นคลิปอะไรก็ขอติดตามรับชมนะครับผมส่วนเกมบางเกมที่ทุกคนขอมาก็บางเกมอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะเพราะผมก็ขี้เกียจเล่นเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวถ้าเกิดผมอยากจะหยิบมาเล่นเดี๋ยวผมหยิบมาเล่นเองเดี๋ยวผมหยิบมาเล่นให้โอเคก็คือเกมนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนละกันเพราะกูกลัวมากๆเลย <laughs> เฮ้ยคลิปจบไปด้วยความรวดเร็วนะโอเคผมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยเด้อเฮ้ยลิ้นกูฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมได้ด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจผมได้ดีมากเลยโอเคคลิปต่อไปเป็นคลิปอะไรฝากติดตามคอยรับชมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ เฮ้ย เช็คเช็คเช็คก่อนเช็คก่อน